พอแล้วพอแล้วโป้ ไปไปเล่นน้ำป่าป่าป่าเราไปเล่นน้ำตุ้มตุ้มกัน อ่าไปเล่นน้ำ เดี๋ยวออกออกไปไม่ได้แล้วตัวใหญ่แล้วไปเล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาเอามา เข้ามาเข้ามา โอ้ยเก่งเก่งเก่งได้ไหมได้ไหม เอามาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาทำไมไม่เอามาให้พี่ด้วยล่ะ เอามาสิ คาบมาลูก คาบมาค่อยๆคาบเร็วๆเอามาให้หน่อย เอามาเอามา คาบมา คาบมาคาบให้คาบแม่ลูก โอ้เร็วๆ พี่ร้อนแล้วพี่ร้อนแล้วนะเนี่ย มาเร็วๆเร็วๆคาบมาเร็วๆอันนั้นแหละถูกแล้วคาบมายืนงงอะไร <laughs> ดีไปไหน เก่ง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  ดีเก่ง เอามาให้พี่สิ โอ้ยทำไมไม่มีได้ไอไอที่คาบด้วยล่ะลูก ไม่อันเออเก่งมากเลยเอามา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 ให้หน่อยหน่อยเร็ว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  แลกกับขนมมาเร็วเร็ว เฮ้ยได้แล้วเก่งจังเลยฉลาดอยู่นะเนี่ย นี่ได้แล้ว ดีทำได้ไหมดี ไปเลย เออดีไม่ทันดีไม่ทันอย่าไปแย่งกันได้นะมันจะตกน้ำ มาเร็วๆ มาเร็วๆมาเร็วขยับมาขยับมา มันจะจมน้ำนะลูก ก็เก่งจังเลย ไปแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มานาแล้วเร็วป้าป้าป้า ไปหาแม่มาไปแล้วนะคะ